ค่ะเพื่อนๆของที่ยายจะเอาไปก็ ดอกกุหลาบช่อดอกไม้ แล้วก็นี่เชอรี่สตรอเบอรี่ไข่แล้วก็ไวน์แล้วก็เอาต้นผักไป ให้เขาด้วย อันนี้กะหล่ำดาวอันนี้ผักเคล สลัดยายห่อแล้วนะคะนี่ <laughs> ห่อเป็น เห็นเป็นช่อดอกไม้เลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมโอ้ยน่าเสียดายอันนี้เปลี่ยนเหล้าใหม่บ่ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาหาเก็บสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ ไปฝากข้างบ้าน ข้างบ้านเขาชวนยายไปกินข้าวบ้านเขา เนาะไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากสตรอเบอรี่เขาปลูกไม่เยอะหรอกหมดละมั่งของเขานะ เห็นเขาบอกว่า เขาไม่ได้เก็บทุกวันแบบยาย3 วันเก็บที เพราะว่าปลูกไม่เยอะ ยายก็เก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆจะเอาไปอวด เอาไปอวด <laughs> ลูกใหญ่ๆเอาจัดกระเช้า จัดกระเช้าผลไม้ไปอวดหน่อย รีบมาเก็บกลัวฝนตก ยาย เก็บเอาลูกใหญ่ๆไม่ใช่อะไรหรอกอยากอวดอยากอวด <laughs> อยากอวดอันใหญ่ๆนะสตรอเบอรี่เขามีอยู่แล้วแต่เขามีไม่เยอะเดี๋ยวจะ เอาเชอรี่หน่อยนึงสตรอเบอรี่เราเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆแล้วทีนี้เราก็จะไปเอาเชอรี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ลุยสวนอีกแล้วนี่ ฝนตกตกมาเนาะ ดูดิแค่ฝนตกตกเคี้ยวกระจีเลยย่า จะเอามาแขนงจะมาเอาแขนงสตรอเบอรี่ใส่กระถางไว้ปลูกด้วย เดี๋ยว เก็บหมดก็ได้เวลา ปลูกใหม่แล้ว อันนี้ไม่ได้ปลูกนะรออีกประมาณ 2 ปียายก็ถอนทิ้งพวกนี้อยู่ได้ 2 3 4 ปี3 ปีมั้ง ถ้ามันไม่สวยก็3 ปีถ้ามันสวยก็ไว้4 ปี แล้วก็รื้อถอนทิ้ง ดูเพื่อนๆตรงนี้ <laughs> อู้ ต้นนี้นี่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันไม่ถูกแดดยายก็เลยเมื่อวานยายก็เลยเอา ไม่ได้ถ่ายให้ดูยายก็เลยเอามันมา วางทับบนใบให้มันถูกแดดเนาะมันไม่ถูกแดดมันไม่หวาน แต่ยายไม่เก็บหรอกวันนี้เอาไว้เก็บกินเองพรุ่งนี้ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ยายเก็บเอาพันธุ์อร่อย เนี่ยพันธุ์ตาห่างๆเนาะที่ว่ามันอร่อยหวานนุ่ม กับพันธุ์ลูกใหญ่ๆ แค่นั้นแหละ เนาะนี่ ทีนี้ยายก็จะไปเอาเชอรี่ เชอรี่ก็เก็บ <laughs> ลำบาก เอาแค่พอจัดกระเช้าให้มันสวยงามเนาะแล้วจะเอาสลัดด้วย สลัดของเขาปลูกแค่2-3ต้นเอง ยายให้ไป2-3รอบแล้วแหละเนี่ย ให้เขาไป ไม่จะตัด นี่มันแก่แล้ววันนั้นก็เริ่มแก่ อันไหนแก่ให้มันออกดอกไป เนี่ย เอาไว้เอาเมล็ด เห็นไหมอันนี้เริ่มจะออกดอกอันนี้ เดี๋ยวจะตัดเอาแบบนี้แบบนี้นี่เดี๋ยวค่อยตัด ไปเก็บผลไม้ก่อนกลัวฝนตก มาต่อไปยายก็จะมาเก็บเชอรี่นะคะ มันยังไม่สุกเต็มที่หรอกเพื่อนๆแต่ว่า นิดหน่อย แค่พอกิน ดู ฝนตกวันเดียวเน่าละ เก็บลำบากหน่อยเด้อตรงนี้นี่ตรงนั้นหน่อยแม่ยายขอเก็บก่อน ขอเก็บคนเดียวก่อนเด้อ ได้สักกิโลนึง ก็ยังดี นะดูดิฝนตกเน่าละ <laughs> ได้แล้วป่ะ ประมาณกิโลนึงนะกิโลกว่าๆได้แล้วเดี๋ยวยายไปตัดสลัดหน่อยนึงมาแช่น้ำก่อนให้มันฟื้นเนาะ ว่าจะมาตัดสลัดมาเอามีด มาเจอหน่อไม้ฝรั่ง ตัดหน่อไม้ฝรั่งไปก่อน เดี๋ยวลืมไม่ได้ตัดอีกวันนี้เดี๋ยวยาวทิ้งอีก พากัน ล้มระเนระนาดหมดเนี่ย แรดิสมันหนัก โอ้ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืนได้น้ำเต็มถังอะ่ะ ตกกลางคืนเราไม่รู้ว่าตกเยอะแค่ไหนดีนะที่ เพื่อนยายวันนั้นเขาเอาไว้ที่วัดน้ำฝนมาให้ยายนะ ในถังตรงที่ยายเก็บเชอรี่เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูได้เต็มถังเลย500 ลิตรหรือเท่าไหร่ไม่ใช่ 1,000 ลิตรหรือเท่าไหร่ ตกแบบนี้ก็ดีเนาะ ตกมาวันเดียวแล้วก็หยุดไปเลย ตกเยอะ ตกมากไปก็ทุกวันก็ไม่ดี <laughs> เหมือนบ้านเราตอนนี้ใช่ไหม อันนี้ตกทีเดียวเยอะแล้วก็หยุดไปนาน ก็ดีเหมือนกัน นี่ ลมระเนระนาดหวังว่าให้มันแก่ก่อนเด้อ ให้มันแก่ก่อน นี่อวบๆ พรุ่งนี้ต้องตัดแล้วนี่ สามต้นตรงนี้ นี่ สวยๆ อ้อๆ เพื่อนๆ ฮะ ไปตัดสลัด มา เดี๋ยวยายขอดูอันไหนเป็นพุ่มเป็นพุ่มก่อนเด้อ นี่ อันนี้แหละ สวยดี นี่ได้แล้วนะคะ ยายจะตกแต่งเอาข้างล่างไว้ให้ไก่กิน ยายจะเอาอันนี้ อันนี้ไว้ให้ออกดอกเนี่ย ชอบแบบนี้ ให้ออกดอก แบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> แต่สีสวย เอารวมๆ กันไปเนาะ เออ เยอะเกินนี่ นี่อะไรล่ะเนี่ย อันนี้อะไรล่ะ อู้ สวยเว้ยอันนี้ สวย อุ้ย <laughs> สวยดี อุ้ย อยากได้อันนี้ไปเด้ ทำไมไม่เห็น ตัดไปตั้งเยอะแล้ว อันนี้โห เป็นช่อดอกไม้เลยเพื่อนๆ นี่ เนาะ นี่ดูดิ ต้นหนึ่งเป็นช่อดอกไม้เลย โอ้ เสียดายเนี่ย ตัดอันอื่นไปแล้วอะ นี่เหมือนกันนี่ เนาะ อยากได้หลายๆ อย่างไง อยากได้หลายๆ อย่างอันนี้ สามอย่าง หนึ่ง สอง สาม เนาะ นี่ได้ละ โชคดีไปเพื่อนๆ วันนี้อากาศเย็น ถ้าเป็นเมื่อวานนะ เหี่ยวหมด มาเก็บถั่วลันเตา เก็บอะไรไปกินข้าวเมื่อวาน เห็นไหม เหี่ยวหมดเลย โอ้ย เพื่อนๆ อยากกินเมี่ยงอีกเด้ เอาปลามาทำเมี่ยงกินดีกว่ามั้งวันนี้ <laughs> เนาะ นี่ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไปก่อนเนาะ เดี๋ยวหาตัดดอกไม้ ทำช่อดอกไม้ก่อน โอ้ อันนี้ใครทำหัก เยต้าทำหักเมื่อวานบ่นี่ เสียดายเด้นี่ ลืมคิดไป ไม่มีเลย มีแต่บานแล้ว ได้ดอกเดียว แม่ยายขอตัดก่อนเด้อ ดูเอาเพื่อนๆ เมื่อวานยายถ่ายคลิปให้ดูยังสวยอยู่เลย มันหนัก มันจะเหมือนทิวลิปนั่นแหละ เอ้ย มันจะเหมือนโบตันนั่นแหละ ดู มันหนักมา <laughs> ล้มอยู่กับพื้นเลย เอ้ย โอ้ย เนี่ย ได้ช่อนี้ช่อหนึ่งก็ โอ้ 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 นี่ เอาช่อนี้ช่อหนึ่งเลย เนาะ ยายขอตัดก่อนเด้อ ไปเพื่อนๆ ยายตัดเอาสองอันนี่ สองอันก็ช่อใหญ่แล้วนี่ ดูดิ แบบว่าเอาที่กำลังตุมๆ อันนี้ว่าจะตัดไม่เอา มันมีดอกแก่แล้วนี่ แต่ก็สวยอยู่นะอันนี้นี่ ตัดตัวนี้ออก แต่มันเยอะแล้ว นี่ โอ้ย น่าเสียดายเด้ น่าจะตัดตัวนี้ โอ้ ตั้งเยอะแล้ว พอ อันนี้ก็ เจอฝน โอ้โห เมื่อวานยายมาไทย นี่อันนี้สวย เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นนะ กำลังบาน กำลังสวยเลย นี่ ยายได้มาเมื่อกี้ โอ้ย ทำไมไม่เห็นตัวนั้นล่ะ นี่ สามกิ่งนี่นะ นึกว่าสอง นี่ นี่ ยายได้มาเมื่อกี้ ต้นนั้นนะ สีส้ม อันนี้หักกระใส่ไป มันไม่เหี่ยว มันไม่ได้หักหมด นี่มันยังไม่บาน ให้มันไปบานอยู่ในแจกัน พออยากจะไปตัดอันเมื่อกี้อีกไหม ไม่เอาละ เพราะว่ามันใหญ่เกิน นี่แค่นี้มันก็ เห็นไหม ถ้าซื้อเขาก็เป็นร้อยนะคะเพื่อนๆ ในสวนเราเอง เห็นไหม โอ้ย จะซื้อทำไมนี่ ชะ จริงๆ ไม่มีก็ไม่ต้องเอาหรอกดอกไม้ แต่ว่าพอดีเรามี มันแบบ มันไม่ได้ไปที่ไหนนะ ข้างบ้าน ข้างบ้านเราเองอะนะ แต่พอดีมันล้มเนาะ ดีกว่ามันล้มทิ้งเนาะ ให้ยายไปจัดก่อนเด้อ จัดกระเช้า นี่ ได้แล้ว ได้ยายไปหาลงห้องใต้ดินไปหาไวน์มาใส่สักขวดหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาลังมาใส่ จะจัดให้ดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ของที่ยายจะเอาไปก็ดอกกุหลาบ ช่อดอกไม้ แล้วก็นี่เชอรี่ สตรอเบอรี่ ไข่ แล้วก็ไวน์ แล้วก็เอาต้นผักไปให้เขาด้วย อันนี้กะหล่ำดาว อันนี้ผักเคล สลัดยายห่อแล้วนะคะ นี่ <laughs> ห่อเป็น เห็นเป็นช่อดอกไม้เลย นะ และทีนี้ กำลังคิดว่า จะเอาลังไหนนี่ ลงไปเอาใต้ดินลัง ลัง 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 จะเอาอันไหน <laughs> จะเอาอันไหนจัด เนาะเพื่อนๆ ยายก็อย่างนี้เลย อันนี้ก็ยายไป แต่ยายคิดว่าอันนี้แหละ แต่ยายจะย่อ ยายเคยทำให้ดูบ่อยๆ แล้วนะ ยายจะย่อกระโถ ย่อกระลัง มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินเราก็จะเอาขนาดไหน จะเอาเล็กใช่ไหม เราก็ตัด ขนาดเนี้ย แล้วเราก็ ย่อลงไปเนาะ ยายเคยย่อให้ดูแล้ว ถ้ามันสูงไปเราก็ตัดด้านข้าง เนี่ยเหมือนอันนี้นะ ตัดออกเนาะ ยายเคยทำให้ดูบ่อยๆ เนาะ เดี๋ยวยายคิดก่อนเด้อ เดี๋ยวยายขอจัดก่อนเนาะ จัดให้ดู เนี่ยนะคะเพื่อนๆ นี่ยายตัดแล้ว เนี่ยมันแต่ก่อนมันใหญ่ขนาดนี้ เราอยากได้สั้นเราก็ ย่อลงไป นี่เราก็เอาแม็กมาติดนะคะ แม็กมาติด ส่วนข้างบนก็อยากได้ ถ้าของเราน้อยก็ตัด ลง เนาะ นี่ แล้วก็นี่ยายได้อันนี้มา ได้ลังอีกอันหนึ่ง อันนี้ลังก็ จริงๆ ลังกล่องมันมีแค่นี้นะ มันยาว ยายตัดออก จะไว้ใส่เชอร์รี่กับ สตรอเบอรี่ นี่เนาะ ยายก็คิดว่าจะตัดให้มันเสมอกันเนี่ย ตัดตรงนั้น เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ตัดข้างหน้าให้มันเสมอตัวนี้ ข้างหลังไม่ตัด เพราะว่าจะใส่ผักสลัด จะไม่ตัดเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ย น่าเสียดาย อันนี้เปลี่ยนเหล้าใหม่บ่ ไวน์ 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 เปลี่ยนขวดใหม่บ่ มองไม่เห็น เสร็จแล้วนะคะ นี่ พอใจ พอใจ พอใจเพื่อนๆ ดูเอา อันนี้ก็ช่อกุหลาบดอกไม้เราไว้ต่างหาก <laughs> นี่นะคะ ยายก็จะตัดมาแบบนี้ เปลี่ยน นี่ หันมาอย่างนี้ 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 ก็ทำสไตล์ยายและทำมาตั้งนานแล้วแบบนี้ ไม่รู้กี่ปีแล้ว นี่ เนาะ นี่ นี่ ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ ไปอาบน้ำแล้ว เหลือเวลาอีก 1 ชั่วโมง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ